สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่2กันยายน2567นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับหุ้นไทยอันนี้ก็คือรอบเที่ยงนะครับรอบเที่ยงนะจะออกประมาณเที่ยงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับเลขวันพระนะวันนี้นะวันพระจะเป็น วันที่เลขคาดเคลื่อนกันนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับอย่าทุ่มอย่าอัดนะครับประมาณนี้นะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ4กับ5นะ เน้นบนนะครับ4กับ5นะ4กับ5คู่กับ890เป็นหลักนะครับอันนี้ เราเอาอันนี้ไว้หลัก หน่วยนะ6 4นะครับ7 4 8 4 9 4 0 4นะครับ6 5 7 5 8 5 9 5 0 5ครับตามนี้นะครับ เราเน้นที่890แล้วก็มาดูที่890ตรงนี้นะครับ 890ตรงนี้ครับจัดออกไปเลยครับ ครับ ตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะ ที่ไหนที่5นะครับ นะครับตามนี้นะครับจัดไปเลย ติ๊กไว้นะครับ วันนี้ง่วงนอนจังเลยเดี๋ยวจะไปหลับสักเงียบก่อนแล้วค่อยมาทำฮานอยกันต่อ ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีครับ ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ